ข่าวด่วนครับทุกคน ขยี้ตารัวๆครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าป่าเก็บเห็ดนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งได้มีความเคลื่อนไหวครับ ในขณะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนถือตะกร้าเห็ดนะครับ ใหญ่มากๆแล้วก็เยอะมากๆครับทุกคนวันนี้น้องเข้าป่าไปหาเห็ดนั่นเองครับ เราจะได้เห็นนะครับว่าวันนี้มีทั้งแม่หน่อยมีพ่ออาชิตะแล้วก็พ่อเอกครับทุกคนที่เข้าป่าเข้าโคกนะครับ ไปหาเห็ดนั่นเองไปเก็บเห็ดนั่นเอง นี่คือวิถีความบ้านๆของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และแม่หน่อยครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหขอยอมรับเลยว่า พาลูกเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่อะไรต่างๆ ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวเองเนี่ยบ้านๆติดดินอยู่ตลอดเวลานะครับ และวันนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเห็นภาพน้องแล้วรู้สึกเอ็นดูรู้สึกแบบรู้สึกแบบน่ารักแล้วก็วันนี้พ่อเอกลงไม่กี่นาทีนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดไลค์จะเป็นหมื่นแล้วครับทุกคน เพราะความน่ารักความบ้านๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้เลยครับ ที่มัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าไม่ต้องไปดักเจออุ๋งอิ๋งที่ห้างหรูๆนะครับ ไม่ต้องไปดักเจอน้องที่ตลาดนัดที่แบบว่าแพงๆมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ตามป่าตามเขาแบบนี้เลยครับทุกคนนี่คือซูเปอร์สตาร์ของแท้ที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งนะครับ นี่แหละทำไม เอฟ ซี แฟนคลับถึงรวมมาลัยน้ำใจให้กับน้องเป็นล้านๆเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้นะครับไม่หลงระเริงกับความดังของตัวเองครับทำตัวเนี่ยสวนทางกับความดังของตัวเองแบบสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนวันนี้ก็จะได้เห็นนะครับทางด้านพ่ออาชิตะแม่หน่อยพ่อเอกนะครับทุกคนแล้วก็ทีมงานหลังบ้านเนี่ยคือเข้าป่าครับทุกคนเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเดินลัดป่าแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ไปหาเห็ดนะครับเอ็นดูมากๆแต่ก็ต้องระมัดระวังงูงูเงี้ยวด้วยนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะต้องบอกว่าแม่หน่อยพ่อเอกนะครับก็เดินประกบแบบนี้เลยนะครับทุกคนเพราะอาชิตะครับทุกคนวันนี้นะครับเขาก็มาในธีมสีเขียวกันพี่บ่าวโทนต่างๆครับทุกคนวันนี้โอ้โหได้มาเป็นกระสอบเลยช่วงนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับโอ้โหทุกคนดูอุ๋งอิ๋งสิ แต่งตัวเหมือนแบบไม่มีคราบซูเปอร์สตาร์เลยครับทุกคนคือเนี่ยน้องเป็นคนที่ไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะต้องดูดีตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะต้องดูสวยตลอดเวลานะครับน้องก็ยังเป็นความธรรมดาบ้านๆแบบนี้ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมฮะใส่หมวกแล้วก็ใส่ผ้าคลุมหัวเนี่ยครับทุกคนเนาะเหมือนที่วิถีชีวิตที่ผ่านมานะครับทุกคนที่น้องเนี่ยเคยได้ทำมาก่อนครับทุกคนอย่างที่บอกว่าพ่อเอกแม่หน่อยเนาะทุกคนเขาก็เลี้ยงดูน้องตามตาม ตามกำลังที่เขามีในช่วงที่น้องยังเป็นเด็กนะครับทุกคนจนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเห็นความลำบากของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับน้องก็เลยไปร้องเพลงตามตลาดนัดเพื่อที่จะมาช่วยเหลือครอบครัวนั่นเองครับและทุกวันนี้นะครับทุกคนสิ่งที่น้องเคยเป็นมาไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ต่างๆที่แม่หน่อยเนี่ยเลี้ยงดูอุ๋งอิ๋งแบบบ้านๆนะครับมีอะไรก็กินแบบนั้นนะครับ ฤดูกาลมีเห็ดเนี่ยก็ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะก็ต้องไปเก็บเห็ดนะครับฤดูต่างฤดูมีมีอึ่งก็ต้องไปหาอึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่บ้านน้องเนี่ยมีอึ่ง ฤดูกาลอึ่งเนี่ยเขาก็จะไปหาเองอุ๋งอิ๋งก็จะไปหาเองนะครับมีปูอย่างเงี้ยน้องก็จะไปกลนปูไปหาปูเองเขาเลี้ยงลูกตามธรรมชาติแบบนี้มาตลอดมันก็เลยเป็นวิถีที่คุ้นเคยนะครับจะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านหรูๆตามห้างก็ไม่ใช่น้องถูกไหมครับจะให้น้องไปเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าตัวละ สามสี่ พันก็ไม่ใช่น้องอีกแหละครับทุกคนเราก็จะได้เห็นเนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเดินเลือกรองเท้าเนี่ยตามกองตลาดนัดคลองถมนะครับทุกคนเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบนี้วิถีบ้านๆวิถีความน่ารักของน้องเนี่ยก็ออกมาให้พวกเราเห็นแบบนี้เสมอนะครับเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้ปล่อยออกไปพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับยิ้มตามแน่นอนแล้วก็ไปค้นหารูปภาพน้องแน่นอนนะครับวันนี้อิมก็เลยเอามาฝากกันเลยทีเดียวเอามาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับกับ รูปภาพน้องอุ๋งอิ๋งไปหาเห็ดนะอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนุ่มอิมก็เพิ่งเคยเห็นปกติก็จะเห็นน้องเนี่ยกลปูแล้วก็นั่งรถรถไถ รถไถนานะครับทุกคนแล้วก็ทำวิถีแบบบ้านๆและอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อุ้มอิมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันคือน้องหาเห็ดก็เป็นนะครับคือเดินหาแบบโอ้โหเป็นวิถีชีวิตที่น้องเคยทำมาเลยอ่ะทุกคนน่ารักมากๆนี่แหละ เอฟ ซี แฟนคลับทำไมถึงรักน้องเนาะทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้จริงๆนะครับและต้องขอชื่นชมนะครับในความที่แม่หน่อยเนี่ยเป็นคนที่ฝึกให้อุ๋งอิ๋งทำอะไรด้วยตัวเองตลอดซักผ้าก็ซักด้วยตัวเองนะครับ รับจ้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่รับจ้างดิ ซักผ้าหรือแม้กระทั่งซักรองเท้าซักชุดต่างๆน้องก็ทำเองหมดเลยครับโดยที่ไม่ให้ใครแบบมารับจ้างทำอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่ามีป้านางมีป้าวันที่เป็นแม่บ้านให้กับน้องน้องก็ไม่ได้ทำนะครับแม่หน่อยก็ฝึกให้น้องทำเองเพราะว่าน้องเคยทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนหน้านี้ก็ฝึกให้น้องเนี่ยมีความอดทนนะครับเผชิญกับความลำบากได้นี่แหละทุกคนน้องถึงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบจนถึงปัจจุบันนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะมีความรับผิดชอบสูงมากๆนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่พวกเราได้เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ทำมาโดยตลอดนะครับอ่ะวันนี้ครับทุกคนใครเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ เป็นกำลังใจให้เนาะทีมงานหลังบ้านด้วยแล้วกันนะครับดูแลกันดีๆดูแลซูเปอร์สตาร์น้อยของเราด้วยระวังงูระวังอะไรด้วยนะคือเราเป็นห่วงแค่ตรงนี้แต่ว่าป่าเนี่ยก็เขาไม่ได้เข้าไปในลึกมากก็เข้าไปแบบว่าใกล้ๆแบบชานหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็จะเห็นทางด้านมีป้าวันพี่บ่าวโทนนะครับพ่ออาชิตะแม่หน่อยวันนี้คือไปกันแบบครบแก๊งกันเลยอ่ะก็สนุกสนานกันไปครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าน่ารักสุดๆนะครับทุกคนมิมขอใช้คำนี้เลยว่าน่ารักสุดๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับสังคมมากๆเนี่ยสังคมคือต้องแบบเนี่ยไม่ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยหาการแบบว่าใช้ชีวิตวิถีบ้านๆแบบนี้ก็อยู่ได้ถูกไหมครับทุกคนนะต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ทางทีมงานหลังบ้านทุกๆคนนะครับอ่าวันนี้ก็คือได้เยอะมากๆก็ต่อไปก็คือต้องมารอดูว่า น้องจะ ทำปรุงเป็นอาหารอะไรนะเชื่อว่ามาแน่นอนสำหรับแกงเห็ด <laughs> แกงเห็ดปิ้งเห็ดเนี่ยมาแน่นอนครับทุกคนเนาะต้มเห็ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยทุกคนเนาะคือเป็นอะไรที่แบบ คือเราเห็นแล้วเราอยากไปหาเห็ดตามอ่ะนึกออกไหมทุกคนแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ได้อะไรจากตรงนี้ไปเยอะแยะมากมายก็คือการแบบใช้ชีวิตพอเพียงแบบน้องอุ๋งอิ๋งเนาะใช้วิถีชีวิตบ้านๆนะครับทุกคนเนี่ยไปหาเห็ดไปหาไม้อะไรของน้องก็ว่ากันไปนะครับอ่ะวันนี้ก็เลยเอาภาพของน้องมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกหนึ่งช่องนะที่ช่วยมาดูข่าวดูคลิปดูข่าวสารอะไรต่างๆในแวดวงการหมอลำก็ขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆแล้วก็ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวอุ้มอิ้มจะเอาภาพน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเร็วๆนี้นะครับทางด้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็จะมีงานมินิคอนเสิร์ตต่อเนื่องเนาะใช่ไหมทุกคนก็คือจะมีต่ออีกอยู่ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ในอพอพักเสร็จปุ๊บก็จะมีงานต่อเรื่อยๆเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่เนาะใกล้ที่ไหนก็ไปดูน้องที่นั่นนะครับเห็นบอกว่าจะมีรายการทีวีด้วยใช่ไหมครับทุกคนที่พ่อเอกเนี่ยได้เผยเอาไว้ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็ฝากทุกคนติดตามน้องด้วยนะครับรักทุกคนครับ